โรงเรียนบ้านหนองบอน
อำเภอกุดชุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษามีกระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ บริหารงานโดยนายกรุงศรีพิมพ์พรหมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบอน เป็นโรงเรียนที่ให้นักเรียนมีทักษะในหลายมิติทั้งด้านวิชาการดนตรีและกีฬา เพื่อพัฒนานักเรียนสู่มาตรฐานสากลโดยการขับเคลื่อนด้วยการนำแนวปฏิบัติ สู่ผลสัมฤทธิ์ขั้นสูงโดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC High Impact Practice คำขวัญของโรงเรียนเรียนดีมีความสุขมีคุณภาพ อัตลักษณ์ของโรงเรียนยิ้มง่ายไหว้สวย มีหมู่บ้านในเขตบริการทั้งหมด สาม หมู่บ้าน มีจำนวนบุคลากรในสถานศึกษาทั้งสิ้น สิบแปด คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน สิบเอ็ด ห้องเรียน การบริหารจัดการโรงเรียนบ้านหนองบอน ใช้รูปแบบการพัฒนาคุณลักษณะตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนด้วย ห้า เอ็ม สู่ สี่ คิว คุณภาพ โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรคุณภาพ การดำเนินการ ห้า เอ็ม Input His Majesty is Policy on Education King Rama Ten มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีอาชีพมีงานทำเป็นพลเมืองดี Basic Factor ปัจจัยพื้นฐานประกอบด้วยผู้บริหารครูนักเรียนชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง Policy นโยบายรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการสพฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสอง Community Lifestyle วิถีชุมชน วิถีอีสาน วิถีเกษตรอินทรีย์ วิถีวัฒนธรรม วิถีประชาธิปไตย Process เอ็ม หนึ่ง Mutual Trust ความไว้วางใจ เอ็ม สอง Mutual Set Goals กำหนดเป้าหมายร่วมกัน เอ็ม สาม Mutual Management การบริหารจัดการ เอ็ม สี่ Mutual Evaluation การประเมินผล เอ็ม ห้า Mutual Development การพัฒนา Output คิว หนึ่ง Quality Student นักเรียนคุณภาพ คิว สอง Quality Teachers ครูคุณภาพ คิว สาม Quality Director ผู้บริหารสถานศึกษามีคุณภาพ คิว สี่ Quality School สถานศึกษาคุณภาพ Outcome Excellent School โรงเรียนยอดเยี่ยม จากนโยบายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนบ้านหนองบอนได้นำมาเป็นหลักในการดำเนินการบริหารงานสี่ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานวิชาการบริหารงานโดยนางพราวเดือนกองศรีมา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองบอนจัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมเน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เทคโนโลยีสารสนเทศทักษะการดำเนินชีวิตมาใช้ในการพัฒนานักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพอนามัย และกิจกรรมเสริมสร้างคุณค่าด้านกีฬาดนตรีและศิลปะทั้งในและนอกสถานศึกษา สอง กลุ่มงานบริหารงบประมาณบริหารงานโดยนางวิจิตราพรพินิจวินอยู่ภาพตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบอนมีการจัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสมการเสนอของงบประมาณจัดสรรงบประมาณยึดหลักความโปร่งใสตรวจสอบติดตามการใช้เงินและผลงานการระดมทรัพยากร ส่งเสริมสนับสนุนกองทุนเพื่อการศึกษาบริหารการเงินสอดคล้องกับบัญชี จัดทำระบบฐานข้อมูลสินทรัพย์สถานศึกษาและปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สาม กลุ่มงานบริหารงานบุคคลบริหารงานโดยนางวิลาวัณย์ขาธิพาธี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบอนส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีที่หลากหลายอาทิเช่นการศึกษาดูงานการทัศนศึกษาการอบรมสัมมนา ทั้งด้านความรู้ทักษะและเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพอย่างครูมืออาชีพตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ สี่ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไปบริหารงานโดยนางศรีภัทราอ่างแก้ว ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบอนจัดบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายในและชุมชนเพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศจัดระบบงานธุรการจัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมและประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนบ้านหนองบอน ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนบ้านหนองบอนมีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ หลากหลายกิจกรรม ผลงานของสถานศึกษาอาทิหนึ่งรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดชนะเลิศระดับเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สอง เกียรติบัตรจากศูนย์ระดับภูมิภาคว่าด้วยสเต็มศึกษาของ ซีมีโอ กระทรวงศึกษาธิการรับรองว่าโรงเรียนบ้านหนองบอนได้ปรับปรุงคุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น มีการสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นักเรียนมีความสามารถในการวิเคราะห์งานต่างๆได้ และสถานศึกษามีกลยุทธ์วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ สาม รางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีด้านการมีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ เกียรติบัตรผ่านการประเมินสถานศึกษาอย.น้อยระดับดีเยี่ยม ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ห้า รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่สองติดต่อกัน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หก เกียรติบัตรการประเมินองค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับคุณธรรมต้นแบบตามโครงการส่งเสริมชุมชนองค์กรอำเภอและจังหวัดคุณธรรม ผลงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อาทิหนึ่งรางวัลทรงคุณค่าระดับชาติสพทโอเบกอวอร์ดระดับเหรียญทอง มอบให้นายกรุงศรีพิมพ์พรหมผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สอง รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคุรุสภา มอบให้นายกรุงศรีพิมพ์พรหมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบอน ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา นอกจากนี้นายกรุงศรีพิมพ์พรหมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบอน ยังเป็นคณะกรรมการกำกับติดตามและประเมินผล งานส่งเสริมกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาจรรยาบรรณวิชาชีพผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ อี PLC ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา สาม รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสองมอบให้นายกรุงศรีพิมพ์พรหมตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สี่ รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคุรุสภา มอบให้นางวิจิตราพรพินิจวินอยู่ภาพตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประเภทวิชาชีพครู ห้า รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสองมอบให้ ห้าจุดหนึ่ง นางวิลาวันขาทิพพาที ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ห้าจุดสอง นางอริรัตน์ผลจันทร์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ห้าจุดสาม นางพราวเดือนกองศรีมา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ชนะเลิศระดับเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน หก รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสองมอบให้นางดวงกมลศรีวรม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับปฐมวัย ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่ของทุกภาคส่วนส่งผลให้ในปีการศึกษาที่ผ่านมาคณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบอนได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจมากมายก่อให้เกิดคุณค่าและคุณประโยชน์แก่การพัฒนาการศึกษาของชาติสืบไป